สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอิสลามพัฒนาภูเก็ตตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงลำนำนาซีดอิสลามซึ่งเป็นการแสดงวัฒนธรรมอิสลามด้วยท่าทางประกอบเพลงที่มีเนื้อหากล่าวถึงพระเจ้าและบทบัญญัติในศาสนาอิสลาม และทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมและผลงานของมูลนิธิภราดรภาพสาขาภูเก็ต ซึ่งจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากการฝึกสอนอาชีพแก่นักเรียนโดยมีผลงานดีเด่นอาทิชาชักข้าวยำสมุนไพรเพื่อสุขภาพซูชิฮาลาลและผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ ในการนี้ทรงเปิดป้ายมูลนิธิเพื่อภราดรภาพสาขาภูเก็ตซึ่งมูลนิธิเพื่อภราดรภาพตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือทั้งด้านการเงินและอุปกรณ์การเรียนต่างๆแก่เยาวชนให้ได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยสาขาแรกตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีและได้ขยายสาขาไปตั้งที่กรุงเทพมหานครสตูลเชียงใหม่และที่จังหวัดภูเก็ตนี้เป็นสาขาล่าสุด ปัจจุบันมูลนิธิเพื่อภราดรภาพสาขาภูเก็ตมีนักเรียนในอุปถัมภ์ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สิบแปด ปีรวม หกสิบแปด คน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้า นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ต ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเทศบาลนครภูเก็ตและสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ร่วมกันจัดสร้างขึ้น มีขนาดเท่าครึ่งพระองค์จริงทรงยืนฉลองพระองค์ชุดเสือป่าประดิษฐานบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงเรียนแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง และพระราชทานนามชื่อโรงเรียนว่าปลูกปัญญา ปัจจุบันโรงเรียนนี้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสยามานุสตินำเสนอการปลูกฝังเรื่องความรักชาติในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักชาติ จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสตรีภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสตรีภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนห้องเรียน โดยได้รับพระราชทานชื่ออาคาร และได้รับพระบรมราชานุญาต ให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคาร ตัวอาคารสูง เจ็ด ชั้น ภายในอาคารมีห้องต่างๆ อาทิห้องราชวงศ์จักรี ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องสืบค้นข้อมูล และห้องเรียนคุณภาพ โดยเปิดให้ส่วนราชการและประชาชนทั่วไป สามารถเข้าไปใช้จัดประชุม อบรม และศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ในอาคารด้วย โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ หอประชุมกันเกลา ซึ่งนำเสนอการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาของโรงเรียนสตรีภูเก็ต ที่ครอบคลุมงาน เจ็ด ด้าน คือการบริหารจัดการการศึกษา ห้องเรียนคุณภาพ การลดภาวะโลกร้อน การส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนวิถีพุทธ เงินทองของมีค่า และสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ทั้งนี้โรงเรียนสตรีภูเก็ต เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน อาทิการอนุรักษ์ภาษาถิ่น ด้วยการจัดทำพจนานุกรมภาษาถิ่นภูเก็ต เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ตลอดจนมีศูนย์ข้อมูลสารสนเทศสึนามิ รวมทั้งศูนย์จัดการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ทั้งหลักสูตรภาคปกติ ภาคภาษาอังกฤษ และโครงการพิเศษวิทยาศาสตร์ มีนักเรียน สามพันแปดสิบสี่ คน ครูและบุคลากร สองร้อยสิบสาม คน เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดสร้างขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่ทรงคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ โดยเชิญไปประดิษฐานณวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ออกแบบโดยกรมศิลปากร เป็นโลหะทองแดงรมดำ ขนาดสองเท่าพระองค์จริง ในพระอิริยาบถประทับบนพระเก้าอี้ สำหรับที่วิทยาเขตภูเก็ตนับเป็นแห่งที่ห้า โดยเชิญประดิษฐานณด้านหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี เพื่อให้บุคลากร นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยอเนกประสงค์ ห้า ชั้นของโรงพยาบาลป่าตอง เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลป่าตอง ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยอเนกประสงค์ ห้า ชั้น ที่กระทรวงสาธารณสุขได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้าง เพื่อรองรับการให้บริการ และพัฒนาศักยภาพการดูแลสุขภาพประชาชน ผู้ประกอบการแรงงานในพื้นที่ ตลอดจนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เจ็บป่วยฉุกเฉิน เนื่องจากโรงพยาบาลตั้งอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยมีการก่อสร้างอาคารแล้วเสร็จจะมีพื้นที่ใช้สอยรวม สี่พันห้าร้อย ตารางเมตร ประกอบด้วยหอผู้ป่วยสามัญ หอผู้ป่วยพิเศษ แผนกทันตกรรม และหน่วยงานสนับสนุน ได้แก่ หน่วยจ่ายกลาง คลังพัสดุ คลังยา และเวชภัณฑ์ โรงพยาบาลนี้เดิมชื่อโรงพยาบาลกระทู้ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อว่าโรงพยาบาลป่าตอง และยกฐานะเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียง ให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอกระทู้และใกล้เคียง เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ต ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเทศบาลเมืองกระทู้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ บริเวณเหมืองแร่เก่าท่อสูง มีพื้นที่ สามร้อยสี่สิบหก ไร่ เป็นสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอำเภอกระทู้ในด้านประเพณีวัฒนธรรม และด้านอาชีพของคนในชุมชนในอดีต นอกจากนี้ยังเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ในการศึกษาค้นคว้าของนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจ แบ่งเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และอาคารพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ที่รวบรวมและจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความสำคัญของจังหวัดภูเก็ต โดยเฉพาะอำเภอกระทู้ที่เป็นต้นกำเนิดการทำเหมืองแร่ ตลอดจนประเพณี วิถีชีวิต วัฒนธรรม และภูมิปัญญาของท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ อาทิการจัดแสดงนิทรรศการแบบกึ่งมีชีวิต ที่จำลองเหตุการณ์และรูปแบบการทำเหมืองแร่ในลักษณะต่างๆ เช่นเหมืองปล่อง เหมืองรู เหมืองอุโมงค์ เหมืองหาบ เหมืองฉีด เหมืองสูบ และเหมืองเรือขุด ขั้นตอนการถลุงแร่ ตัวอย่างแร่ชนิดต่างๆ และผลิตภัณฑ์การแปรรูปจากดีบุก นอกจากนี้ยังจัดแสดงวิถีชีวิตชาวจีน การติดต่อค้าขายทางเรือสำเภาของชาวจีน ที่เดินทางมาแสวงโชคที่จังหวัดภูเก็ต จนเกิดเป็นชุมชนที่มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยจีนสืบมาจนถึงปัจจุบัน